สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปปลาวอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนแล้วก็คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจคอมเมนต์ทักทายกันนะคะ แล้วก็มากดติดตามเพิ่มให้เนาะก็ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ในคลิปนี้ มายเลิฟเจเจ ก็ได้ไปฟังนะคะ คลิปที่ป้าแตนพูดอยู่บ้านนะคะแอดชิดเนาะที่ไปนั่งอยู่กับแม่แอดชิดนะคะ ก็ไปฟังมาแล้วก็ไปเห็นนะคะ ช่องนะคะ สาวนั่งเทียนเขียนข่าวนี่แหละค่ะเนาะก็เอามาลงนะคะ แล้วก็เอามาพูดเปรียบเทียบในระหว่างที่ป้าตอบคอมเมนต์กับนะคะ คนที่นะคะ เข้ามา ไอคอมเมนต์ใต้คลิปของป้านะคะไม่รู้ว่าป้าเล่นนะคะ อันนั้นอยู่ที่เขาพูดถึงกันเนาะนะคะ ก็คือ การที่บอกว่า คนขับรถ สามารถขับไปเองได้โดยไม่พึ่งพาใคร แล้วก็มีจุดมุ่งหมายข้างหน้าที่พูดถึงกันนะเนาะแล้วก็ คอมเมนต์แล้วป้าอ่านที่บอกว่า นะคะ ถ้าเราให้กระดิกนิ้วแล้วมีผู้ชายแค่กระดิกนิ้วน่ะ ความสวยอะไรพวกนี้กระดิกนิ้วแล้วนะคะ จะมีคนเดินเข้าหามากมายนั่นแหละ แล้วป้าก็ตอบไปในคลิปนั้นแล้วว่า เป็นป้าป้าก็ไม่อยากได้หรอก แค่ลุงกระดิกนิ้วอะไร เกี่ยวกับพูดเรื่องลุงด้วยนั่นแหละค่ะเนาะทีนี้เขาก็เอามา อันนั้นแหละมาจับเป็นประเด็นว่า มาตีความหมายผิดนะคะ ในสิ่งที่เราฟังมาเนาะ ป้าเขาพูดหมายถึงว่านะคะ ถ้าลุงนะคะ กระดิกนิ้วแล้วสาวมาเต็มมาพรึบอย่างนั้นน่ะ ป้าคงไม่เอาหรอกนะคะ เพราะว่าความเป็นเมียเนาะไม่มีใครอยากจะให้ ผัวของตัวเองไปกระดิกนิ้วเอาคนอื่นเดินเข้ามาหามาเยอะๆอย่างนั้นหรอกใช่ไหมคะ ทุกคนเนาะในสิ่งที่ป้าพูดนะ แต่ว่าเขาก็เอาไปตีความหมายว่า ลุงอาจจะเคยกระดิกนิ้วแล้วให้อะไรนะ ไป เอาป้าไปอะไรที่เขาพูดเนาะก็คือ มีผู้ชายเยอะๆมาทำอะไรป้านั่นแหละ ในสิ่งที่เขาพูดก็คือมาดามเจก็ไม่อยากพูดไปในส่วนนั้นเนาะนะคะ เพราะว่า มันเป็นการ เอาคนอื่นมาพูดในทางไม่ดีนะคะเนาะ เราก็ เคยดูแต่ตามข่าวตามอะไรพวกนี้เนาะแต่ไม่คิดว่าเขาก็จะเอาสิ่งนี้มาพูด กับป้าเนาะนะคะ ไม่รู้นะ ในส่วนตัวเขาแหละ เขาคิดอะไรก็ไม่รู้ถึงต้องเอามาพูดในเกี่ยวกับว่า คือรุมโทรมว่างั้นเถอะเนาะนะคะในสิ่งที่เราไปฟังมานะคะ ในสิ่งที่เขาพูดน่ะ ซึ่งสิ่งนั้นน่ะ มันไม่ใช่ความจริงในสิ่งที่ป้าพูดเลย ป้าเขาพูดแค่บอกว่าไม่อยากให้ลุงไปกระดิกนิ้วนะคะ ให้ใครหรือว่าป้ากระดิกนิ้ว เกี่ยวกับที่พูดเรื่องผู้หญิงผู้ชายนี่แหละค่ะว่ามีเยอะไม่มีเยอะนี่แหละนะคะ ซึ่งความหมายที่ป้าแปลก็คือไม่อยากให้ ใครกระดิกนิ้วแล้วให้เดินเข้าหาเยอะๆนั่นแหละค่ะนะคะ มันคงวุ่นวายอะไรประมาณนี้เนี่ยในความหมายของป้าเนาะก็คือถ้ามีคนเดินเข้ามาเยอะๆมันก็วุ่นวายนะคะ แทนที่จะมีแค่ลุงคนเดียวก็พอนะคะ จะต้องไปมีใครอีกอะไรมากมาย แต่ก็เอาไปถูก ตีความหมายไปอีกอย่างหนึ่งเนาะนะคะ ซึ่งลุงเขาป้าเขาก็ตอบโต้ นะคะ อีกคนนึงนั่นแหละ ถ้าทุกคนฟังก็รู้ว่าเป็นใครเนาะนะคะ ในสิ่งที่ป้าตอบนั่นแหละ แต่เขาก็เอามาบิดเบือนในทำนองอื่นนั่นแหละค่ะเนาะ ซึ่งก็ตีความหมายไปสารพัดที่เขาจะตีเนี่ย ก็คือความคนที่เรามีใจอคติกับคนอื่นเขาแล้วน่ะ ก็จะคิดแต่ด้านลบนั่นแหละเนาะ พอด้านลบไปเสร็จแล้ว ก็เอามาพูดในด้านลบๆ เพราะความคิดของตัวเองมันลบอยู่แล้วนั่นแหละนะคะ ไม่รู้ว่านะคะ ถ้าเราพูดประมาณนั้นนะเนาะนะคะ มันก็เหมือนกับนะคะ ถ้าจะไปว่า เขาเรียกอะไร ถ้าตัวเองไม่เคยเจอกับตัว คงไม่พูดสิ่งนั้นออกมา เหมือนอยากให้คนอื่นเป็นเหมือนตัวเองหรือเปล่า โดนเหมือนตัวเองหรือเปล่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่า จึงต้องพูดแบบนั้นออกไปใช่ไหมคะ ทุกคนที่เป็น FC ลุงป้าเนาะ เราไปฟังเราก็ไม่ได้ตีความหมายว่าป้าเขาจะต้องนะคะ พูดในว่าให้ลุงกระดิกนิ้วเอาคนอื่นมาทำอะไรกับป้า แต่คนคนนี้ก็พูดไปอย่างนั้นนะคะ ในสิ่งที่เราไปฟังมาเนาะนะคะ นั่นก็คือการตอบโต้ของครอบครัวเขานั่นแหละ ครอบครัวของป้าเขาที่ออกมาพูดในด้านลบให้กัน ในก่อนวันตัดสินนี่แหละค่ะ เราจะได้เห็นอะไรออกมาเยอะแยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งโน้นพูดฝั่งนี้พูด ในส่วนตัว มายเลิฟ เจ จี ด้านอดีตของเขาน่ะ เราไม่รู้หรอกค่ะว่าใครเป็นยังไงนะคะ ใครเป็นยังไง ใครเป็นแบบไหน อดีตที่ผ่านมาไม่มีใครรู้หรอกค่ะ เพราะเราไม่ได้ติดตามเขาเมื่ออดีตของเขา เรามาติดตามเขาสองคนนะคะ หรือคนในครอบครัวในคดีนี้ก็คือภายใน3ปีกว่า เราก็มองปัจจุบันแล้วเมื่อ3ปีที่ผ่านมา แต่อดีตหลังจาก3ปีไปแล้วเนี่ย ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าคนในครอบครัวของเขาเป็นแบบไหน ก็คนในครอบครัวเขามาเปิดเผยให้เราดูนี่แหละ ให้เราฟังนี่แหละ เราถึงได้รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกันมาบ้าง แต่ความจริงมันจะเป็นจริงแค่ไหนนะคะ มันจะเอาความจริงมาพูดกี่เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือต่อเติมแต่งเติมกันเข้าไปหรือเปล่า เพราะเราไม่รู้ในอดีตของเขาใช่ไหมคะ ทุกคนที่เป็น FC ลุงป้า ส่วนตัว มายเลิฟเจเจ เนี่ยไม่สนใจอดีตนะคะ เพราะอดีตเราทุกคนมีผิดพลาดกันได้ ไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้นะคะ แม้แต่เมื่อวานถ้าเราทำอะไรผิดมาแล้วเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะย้อนอดีตไปแก้ไขของเมื่อวานได้เลยว่า เราไม่อยากทำสิ่งนี้ผิดพลาดไปนะ แต่เมื่อมันผิดพลาดไปแล้วนะอดีตก็คืออดีต ปัจจุบันและอนาคตข้างหน้าที่เราจะต้องทำในสิ่งนั้นให้มันดีขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่าไปย้อนเอาอดีตมาแล้วมาทำซ้ำๆว่าสิ่งที่ตัวเองทำผิดและต้องซ้ำทำผิดซ้ำต่อนะคะ ก็เอาอดีตมาเป็นบทเรียนแล้วแก้ไขในวันข้างหน้าของเรานะคะ แต่ถ้าจะเอาอดีตแล้วมาพูดตอกย้ำพูดพาดพิงซึ่งกันและกันพูดให้ร้ายซึ่งกันและกันมันไม่เกิดผลประโยชน์หรอกค่ะ เพราะว่าอดีตมันผ่านไปแล้ว อดีตของแต่ละคนน่ะมันผ่านไปแล้วค่ะเนาะ ยิ่งขุดคุยมันก็เหมือนกับเรานะคะ เอาประวัติของแต่ละคนออกมาขุดคุยนั่นแหละค่ะเนาะออกมาประจานกันเองนั่นแหละค่ะนะในสิ่งที่ มายเลิฟเจเจ คิดก็จะคิดประมาณนี้เนาะเพราะอดีตไม่มีใครที่จะสามารถไปแก้ไขได้เนาะอันนี้ก็เลยเอาออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะเราฟังป้าพูด แล้วก็ไปฟังช่องนะคะ สาวนั่งเทียนแขนขาวนี่แหละค่ะเนาะนะคะ พี่สาว <laughs> นะคะพี่สาวใครก็ไม่รู้เนาะนะคะมานั่งเทียนเขียนข่าวรู้ไปทุกเรื่องในเรื่องส่วนตัวของเขานะนะคะ ยังกับเป็นตัวเองซะงั้นนะเวลาพูดอะไรแต่ละครั้งนะคะ คือพูดเขาแต่มันเหมือนกับโยงไปในชีวิตประจำวันของตัวเองซะงั้นแหละนะคะ คลิปนี้ก็จะพูดประมาณนี้นะคะ ก่อนนอนเนาะนะคะ ก็ฝาก FC ลุงป้าทุกคนนะคะ ใครที่พอมีกำลังนะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้าทุกๆตัวนั่นแหละค่ะที่ทำออกมานะไม่ว่าจะเป็นตัวไหนของ TP Skin นั่นแหละค่ะนะใครที่มีพอกำลังนะคะ ก็ทำตามกำลังของเรานะคะ อย่าเกินตัวเนาะ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงป้านะคะ มาดิพิษของคุณรัชนีลูทินเซตของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์แล้วก็ของยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ ที่ค้าขายทางออนไลน์กันเนาะ สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ กันและกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่า FC สายลุงป้านะคะ ก็ ทุกๆคนแหละค่ะที่ทำเกี่ยวกับยูทูบเบอร์แล้วก็เป็นเพื่อนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนนะคะ เราทุกคนก็คือคนไทยเป็นเพื่อนกันนะคะ ต่อให้ความคิดเห็นของเรามันจะแตกต่างกัน แต่เราก็เป็นเพื่อนกันมาก่อน มันก็อารมณ์อร่วยนะคะ อย่าไปสนใจในสิ่งที่เราพูดในคอนเทนต์ของแต่ละช่องเนาะนะคะ เราเอาความดีเหล่านั้นนะคะ อะไรที่ทำสิ่งดีเราเก็บแต่สิ่งดีค่ะ อะไรที่มันบั่นทอนจิตใจเราก็อย่าไปเก็บมาใส่ใจนะคะ เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาอยู่ในจิตใจของเรา เราก็จะคิดแต่ด้านบวกนะคะ พอด้านบวกเป็นพลังบวกชีวิตเราก็จะเป็นบวกนะคะ นี่แหละค่ะ ก็ขอให้ FC เก่า My Love และก็ FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ปรารถนาสิ่งใดคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาความคิดหวังทุกๆประการนะคะ มีความสุขมากๆ พร้อมครอบครัวนะคะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ เป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะเฮงๆรวยๆกันค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ คลิปนี้นอนหลับฝันดีกันค่ะ สวัสดีค่ะ